ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนวิวแบบเป็นตะวันตกนะครับมีนาฬิกานาฬิกานี่ใช้ได้จริงนะ นาฬิกานี่ใช้ได้จริงนะครับ เพราะว่าเวลาอย่างขนาดนี้มัน มันสี่โมงแล้ว มันมันห้าโมงแล้วฮะ นะครับส่วนนาฬิกาข้างบนก็สามารถใช้ได้จริง นะครับ อันนี้เราก็มาดูเป็นตู้ เป็นตู้แล้วเขาก็จะขายมีเค้กมีแอร์ side view ทางด้านนี้ก็จะเป็น side view ที่เขาทำเป็นมือจำลอง นะครับจะขายตามพวก ร้านเฟอร์นิเจอร์ได้ทั่วๆไปก็จะได้รสชาติอีกอารมณ์หนึ่ง ด้านนี้ก็จะเป็น True Vision นะครับและสามารถนั่งดูทีวีได้ นะครับโอเค ก็แต่งค่อนข้างสวยฮะนี่มีเรืออยู่ข้างบนด้วยนะครับโอเคเรียบร้อย ครับ ผมก็ จะ กำลังที่จะเดินมาหาที่นั่งนี้เราก็มาเจอ พุ่มดอกไม้พุ่มหนึ่งสวยฮะ อืมโอเคเนาะ งั้นเดี๋ยวก็ผมจะขอชิมรสชาติของกาแฟนิดนึงนะว่ามัน ช่วงชิมรสชาติของกาแฟนิดนึงนะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอ จบคลิปนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมันถ้าชิมยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคเรียบร้อย อ่า